ในหมู่บ้านเล็กๆชื่อ บ้านดงไม้ ที่ล้อมรอบด้วยป่าเขียวชอุ่ม มีชายหนุ่มชื่อ คิม ผู้ซื่อสัตย์และขยันขันแข็ง แม้จะยากจนแต่เขาก็ไม่เคยบ่น วันหนึ่งขณะที่เขาออกไปเก็บฟืนในป่าเหมือนทุกวัน เกิดหมอกหนาทึบปกคลุมทั่วบริเวณจนคิมไม่สามารถมองทางกลับได้ นี่มันทางไหนกันแน่ คิมพึมพำ เขาพยายามเดินตามเส้นทางที่จำได้ แต่ดูเหมือนว่าทางที่เขาเคยคุ้นกลับหายไป หมอกที่หนาทึบดูเหมือนมีชีวิต ราวกับมันพยายามนำพาเขาไปในที่ที่ไม่เคยรู้จัก หลังจากเดินหลงทางเป็นเวลาหลายชั่วโมง ในที่สุดเขาก็มาถึงทุ่งกว้างที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ที่กลางทุ่งมีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ซึ่งใต้ต้นไม้นั้นมีหญิงชราคนหนึ่งนั่งอยู่ เธอสวมผ้าสีขาวบริสุทธิ์ใบหน้าเหี่ยวย่น แต่ดวงตายังคงเปล่งประกายเหมือนรู้ทุกอย่างในโลก เจ้ามาที่นี่เพราะถูกเลือก หญิงชราพูดขึ้นทันทีเมื่อเห็นคิม คำพูดของเธอทำให้คิมตกใจและสงสัย ถูกเลือก เลือกให้ทำอะไร คิมถาม หญิงชราส่งยิ้มเล็กน้อยก่อนจะพูดต่อ นครลับแลต้องการผู้กล้าที่จะช่วยคลี่คลายคำสาป แต่หนทางไม่ได้ง่ายเจ้าจะต้องผ่านการทดสอบและเลือกทางเดินที่ถูกต้อง ก่อนที่คิมจะได้ถามอะไรอีก หญิงชราก็ยื่นกระจกโบราณบานหนึ่งให้เขา กระจกนี้จะนำทางเจ้าไปยังนครลับแล แต่จงจำไว้ว่าสิ่งที่เจ้าพบเจออาจไม่ได้เป็นอย่างที่เห็น คิมรับกระจกมาอย่างลังเล แต่ความอยากรู้อยากเห็นในตัวเขาเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เขามองลงไปในกระจก และภาพในนั้นกลับเป็นเส้นทางที่ทอดยาวเข้าสู่ป่าลึก พร้อมเสียงกระซิบแผ่วเบาที่บอกว่า ตามมา ชายหนุ่มสูดลมหายใจลึก และตัดสินใจก้าวเดินเข้าสู่การผจญภัยครั้งใหญ่ในชีวิต โดยไม่รู้เลยว่าชะตากรรมของเขากำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล คิมเดินตามเส้นทางที่เห็นในกระจกไปเรื่อยๆ ท่ามกลางความมืดมิดของป่าใหญ่ แม้เขาจะรู้สึกหวาดกลัว แต่เสียงกระซิบแผ่วเบาจากกระจกกลับปลอบโยนเขาให้ก้าวเดินต่อ ไม่นานเขาก็เจอประตูไม้โบราณสูงตระหง่านกลางป่า ประตูนั้นประดับด้วยลวดลายงูและนกที่ดูเหมือนมีชีวิต มันไม่ได้เป็นเพียงประตูธรรมดา เพราะเมื่อคิมก้าวเข้าไปใกล้ลวดลายนั้นเริ่มขยับไหวราวกับจะพูดกับเขา ผู้กล้าเจ้าต้องตอบคำถามเพื่อผ่านประตูนี้ เสียงหนึ่งดังขึ้นจากลวดลายงู คิมมองซ้ายขวาอย่างตกใจ แต่กลับไม่มีใครอยู่เลยนอกจากตัวเขาและประตู คำถามอะไร คิมถามด้วยน้ำเสียงสั่น เสียงลวดลายตอบกลับด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ สิ่งใดที่สำคัญที่สุดในชีวิตแต่ผู้คนมักมองข้าม คิมนิ่งคิดใจของเขาว้าวุ่น เพราะคำถามนี้ดูเหมือนง่ายแต่ก็ยากที่จะตอบ เขานึกถึงครอบครัวที่บ้าน นึกถึงแม่ที่คอยทำงานหนักเพื่อเลี้ยงดูเขา นึกถึงความสุขเล็กๆ ในวันที่พวกเขาอยู่ด้วยกัน ความรัก ความรักและความหวังดีต่อกัน คิมตอบด้วยน้ำเสียงมั่นคง ทันใดนั้นประตูไม้เริ่มส่งเสียงครืนและเปิดออก เผยให้เห็นเส้นทางที่ทอดยาวเข้าไปในดินแดนลึกลับซึ่งปกคลุมด้วยแสงสีทองระยิบระยับ คิมเดินผ่านประตูไปและทันทีที่เขาก้าวเข้าสู่ดินแดนใหม่นี้ บรรยากาศกลับเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ดินแดนนั้นเต็มไปด้วยภูเขาหินสูงชัน น้ำตกที่ไหลราวกับสายน้ำทิพย์และสัตว์ประหลาดรูปร่างแปลกตา แต่ทั้งหมดกลับสงบและดูเหมือนจะไม่เป็นอันตราย ยินดีต้อนรับสู่ดินแดนต้องห้าม เสียงหวานของหญิงสาวดังขึ้นจากด้านหลัง คิมหันไปมองและพบหญิงสาวในชุดสีทองอร่าม เธอสวมมงกุฎที่ทำจากดอกไม้ป่า ใบหน้าของเธองดงามแต่แฝงด้วยความเศร้าลึกซึ้ง เจ้าคือใคร คิมถาม ข้าคือ ลิรา ผู้พิทักษ์ดินแดนแห่งนี้ ข้าเฝ้ารอผู้กล้าที่จะมาช่วยปลดปล่อยคำสาปของนครลับแล และเจ้าคือผู้ที่ถูกเลือก คำพูดของลิราทำให้คิมงุนงง คำสาปอะไร และข้าจะช่วยได้อย่างไร ลิราพยักหน้าเบาๆ ก่อนจะชี้ไปยังภูเขาสูงใหญ่ที่ตั้งอยู่ไกลออกไป บนยอดเขานั้น มีสมบัติที่ถูกซ่อนเอาไว้มันคือ อัญมณีแห่งแสง ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญที่จะปลดปล่อยคำสาป แต่ทางไปสู่ที่นั่นเต็มไปด้วยอันตราย เจ้าต้องเผชิญกับบททดสอบที่ยากลำบาก แม้จะรู้สึกหวาดหวั่น แต่คิมก็พยักหน้ารับ ข้าจะทำให้ดีที่สุด ลิรายิ้มอย่างพอใจ ก่อนจะยื่นกริชสีเงินเล่มเล็กให้เขา จงใช้สิ่งนี้ปกป้องตัวเอง มันจะช่วยเจ้าในยามคับขัน หลังจากนั้น ลิราก็พาคิมเดินลึกเข้าไปในดินแดนต้องห้าม ทิ้งไว้เพียงคำถามในใจของเขาว่าเหตุใดเขาจึงถูกเลือก และคำสาปของนครลับแลที่เธอกล่าวถึงมีความน่าสะพรึงเพียงใด คิมเดินตามลิราเข้าไปในดินแดนที่ดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุด ความงดงามรอบตัวชวนให้หลงใหล แต่บรรยากาศกลับแฝงความกดดันที่มองไม่เห็น เสียงน้ำตกดังไหลเอื่อยจากที่ไกลๆ แต่ใกล้ตัวกลับมีเสียงกรอบแกรบจากพุ่มไม้หนาทึบ คิมจำไว้ว่าทุกย่างก้าวในดินแดนนี้คือบททดสอบ ลิราหันมาพูด น้ำเสียงของเธอจริงจัง เจ้าจะต้องใช้ปัญญาและความกล้า หากเจ้าล้มเหลว จะไม่มีโอกาสกลับไปยังโลกเดิมอีก คำพูดของลิราทำให้หัวใจของคิมเต้นรัว แต่เขาก็พยักหน้า ข้าพร้อม ไม่นานพวกเขาก็มาถึงลานกว้างกลางป่า บนลานนั้นมีแท่นหินขนาดใหญ่ ซึ่งมีหินสีดำก้อนหนึ่งตั้งอยู่ บนหินก้อนนั้นมีอักษรเรืองแสงที่อ่านไม่ออกปรากฏอยู่ ลิราเดินไปยืนหน้าหินสีดำแล้วหันมาหาคิม นี่คือบททดสอบแรกของเจ้า มันเรียกว่าบททดสอบแห่งความจริง ข้าต้องทำอะไร คิมถาม ลิราส่งยิ้มบางๆ ก่อนตอบ เจ้าต้องสัมผัสหินก้อนนี้ หินจะสะท้อนความจริงที่เจ้าปฏิเสธหรือหลงลืมไป หากเจ้ารับมันได้เจ้าจะผ่านไปยังบททดสอบถัดไป แต่หากไม่ เจ้าอาจติดอยู่ที่นี่ตลอดกาล คิมกลืนน้ำลาย หินก้อนเล็กๆดูไม่มีพิษสง แต่คำพูดของลิราทำให้มันน่ากลัวขึ้นมาทันที เขาเดินเข้าไปใกล้ค่อยๆ ยื่นมือสัมผัสหินเย็นเฉียบ ทันใดนั้นภาพตรงหน้าของเขาเปลี่ยนไป เขาไม่อยู่ที่ลานกว้างอีกต่อไป แต่กลับมายืนอยู่ในกระท่อมเก่าๆของเขาเอง เสียงหัวเราะของเด็กดังมาจากที่ไกลๆ เขาหันไปมองเห็นตัวเองในวัยเด็กกำลังเล่นกับแม่ที่นั่งทอผ้าอยู่ คิม รีบมาช่วยแม่ยกตะกร้านี้เร็ว เสียงแม่ดังขึ้น คิมเดินเข้าไปหา แต่ทันทีที่เขายื่นมือจะช่วย ภาพนั้นกลับแปรเปลี่ยน แม่ของเขานอนป่วยอยู่บนเตียง เสียงไอหนักๆดังสะท้อนทั่วห้อง คิมวัยเด็กกลับไม่ได้ดูแลแม่ เขานั่งนิ่งและพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเบื่อหน่าย แม่ไอทั้งวันแบบนี้ข้าจะไปหาเงินเอง ภาพนั้นทำให้คิมในปัจจุบันเจ็บปวด เขาไม่ได้รู้เลยว่าในตอนนั้นแม่ต้องอดทนแค่ไหนเพื่อเลี้ยงดูเขา ความทรงจำที่เขาพยายามลืมกลับมาทิ่มแทงหัวใจ นี่คือความจริงที่เจ้าปฏิเสธ เสียงลึกลับดังขึ้นในความมืด เจ้าจะยอมรับและแก้ไขหรือเจ้าจะหนีจากมันอีกครั้ง น้ำตาของคิมเริ่มไหล เขาทรุดตัวลงและพูดทั้งน้ำตา ข้าผิดไปแล้ว ข้าควรดูแลแม่ให้ดีกว่านี้ ข้าสัญญาว่าจะไม่หนีความจริงอีก ทันใดนั้นแสงสว่างจ้าก็พุ่งออกมาจากหิน คิมกลับมาสู่ลานกว้างอีกครั้ง เขายืนหอบหายใจใบหน้าเต็มไปด้วยน้ำตา ลิรายิ้มด้วยความพอใจ เจ้าเอาชนะบททดสอบแรกได้แล้ว จงจำไว้ว่าความจริงคือกุญแจสำคัญในการเดินทางครั้งนี้ คิมสูดลมหายใจลึก แม้เขาจะรู้สึกเหนื่อยล้า แต่จิตใจของเขากลับหนักแน่นมากกว่าเดิม ข้าพร้อมสำหรับบททดสอบต่อไป คิมพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคง เช่นนั้นเราจะไปกันต่อ ลิราตอ คิมและลิราเดินฝ่าความมืดและอุปสรรคมานับไม่ถ้วน บาดแผลที่กรีดลึกทั้งกายและใจทำให้คิมเรียนรู้ถึงความอดทน ความเสียสละและความเชื่อมั่นในตัวเอง เส้นทางสู่ยอดเขาที่ลิรากล่าวถึงอยู่ใกล้แค่เอื้อม เมื่อทั้งสองมาถึงยอดเขา พวกเขาเห็นถ้ำขนาดใหญ่ตรงหน้า ภายในถ้ำมีแสงสีทองเปล่งประกายอยู่ไกลลิบ คิมรู้ทันทีว่านั่นคือ อัญมณีแห่งแสงที่ลิราพูดถึง นี่คือบททดสอบสุดท้ายของเจ้า ลิรากล่าว น้ำเสียงของเธอหนักแน่น แต่อย่าประมาท เพราะผู้พิทักษ์ของอัญมณีจะไม่ยอมให้เจ้าครอบครองมันง่ายๆ คิมพยักหน้า ข้าพร้อมแล้ว เมื่อเขาก้าวเข้าไปในถ้ำ เสียงคำรามกึกก้องดังขึ้นพื้นดินสั่นสะเทือน เงาร่างขนาดมหึมาปรากฏตรงหน้า มันคือมังกรสีดำตัวใหญ่ดวงตาสีแดงดุจเปลวเพลิง เจ้าเป็นใครที่กล้าบุกรุกถิ่นของข้า มังกรคำรามน้ำเสียงของมันดังก้องไปทั่วถ้ำ ข้ามาเพื่อขออัญมณีแห่งแสง คิมตอบด้วยความกล้าหาญ มังกรหัวเราะเสียงเย็นเยียบ อัญมณีนี้ไม่ใช่สิ่งที่จะได้มาเพียงเพราะคำขอ เจ้าอยากได้มันเจ้าต้องพิสูจน์ตัวเอง ทันใดนั้นมังกรพ่นเปลวเพลิงออกมา คิมรีบหลบหลีก เปลวไฟแผดเผาพื้นถ้ำจนร้อนระอุ เขาใช้กริชสีเงินที่ลิราให้มาเป็นอาวุธ แต่การเผชิญหน้ากับมังกรยักษ์นั้นดูเป็นไปไม่ได้ จำไว้คิม เสียงของลิราดังขึ้นในหัวเขา เจ้าจะชนะไม่ได้ด้วยพลังเพียงอย่างเดียว เจ้าต้องใช้สติและหัวใจของเจ้า คิมสูดลมหายใจลึก เขาสังเกตมังกรอย่างถี่ถ้วน และเริ่มสังเกตว่ามีบางสิ่งผิดปกติ ดวงตาของมังกรแม้จะดูดุดัน แต่กลับแฝงความเจ็บปวด เจ้าถูกบังคับให้ปกป้องอัญมณีใช่หรือไม่ คิมตะโกนถาม มังกรหยุดคำรามและจ้องมองเขา ดวงตาของมันสั่นไหวราวกับมีความจริงบางอย่างซ่อนอยู่ เจ้าพูดอะไร มังกรคำรามอีกครั้งแต่เสียงของมันสั่น คิมเดินเข้าไปใกล้พลางลดกริชลง ข้าไม่ได้มาเพื่อทำร้ายเจ้า ข้าแค่ต้องการช่วยเหลือดินแดนนี้ และบางทีข้าก็อาจช่วยเจ้าได้เช่นกัน มังกรหยุดนิ่ง สายตาของมันเต็มไปด้วยความสับสน ก่อนที่มันจะลดท่าทีลง ข้าถูกสาปให้ปกป้องอัญมณีนี้ชั่วนิรันดร์ ข้าไม่ต้องการต่อสู้ข้าเพียงทำตามหน้าที่ คิมจึงเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ถ้าเช่นนั้น ข้าขอความร่วมมือจากเจ้า ให้ข้าใช้อัญมณีนี้ปลดปล่อยคำสาปของดินแดน และอาจช่วยปลดปล่อยเจ้าด้วย มังกรจ้องเขาอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะถอนหายใจยาว มันเคลื่อนตัวหลบทาง เปิดเผยอัญมณีแห่งแสงที่เปล่งประกายอยู่ จงพิสูจน์ให้ข้าเห็นว่าเจ้าคู่ควร มังกรกล่าว คิมเดินไปหยิบอัญมณีแห่งแสง แสงสีทองสว่างวาบไปทั่วถ้ำและทันใดนั้น ทุกสิ่งรอบตัวก็เปลี่ยนไป เขากลับมายืนอยู่กลางเมืองลับแล ดินแดนที่เคยรกร้างและปกคลุมด้วยความมืดมิดกลับเต็มไปด้วยชีวิต แสงสว่างเจิดจ้าผู้คนที่ถูกคำสาปค่อยๆฟื้นคืนชีพ ลิรายิ้มอย่างอ่อนโยน เธอกล่าวกับคิม เจ้าทำสำเร็จแล้ว คำสาปถูกทำลาย ดินแดนนี้ได้รับอิสรภาพ และเจ้าพิสูจน์แล้วว่าเจ้าเป็นผู้กล้าที่แท้จริง คิมยิ้มอย่างภูมิใจ แม้เขาจะรู้ว่าการเดินทางครั้งนี้เปลี่ยนเขาไปตลอดกาล แต่เขาก็พร้อมจะเผชิญหน้ากับชีวิตในโลกเดิมอีกครั้ง และเมื่อเขากลับสู่บ้าน เขาไม่ลืมที่จะดูแลแม่และครอบครัวด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักและความซาบซึ้งในชีวิตที่เขาได้เรียนรู้